สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่อีก episode หนึ่งนะคะของ The Expert Entrepreneur Podcast นะคะสำหรับใน episode วันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ five levels of transformation นะคะ as an entrepreneur ก็คือสำหรับคุณในฐานะเจ้าของธุรกิจ เวลาที่ธุรกิจของเรามันเปลี่ยนแปลงไป มันมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะ มันมีการพัฒนาเติบโตไปในระดับต่อไปแน่นอนเราอะค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจมันก็ต้องมีการยกระดับนะคะ ตัวเราไปด้วยนะคะ เหมือนที่เราพูดถึงประจำในเรื่องของแบบเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะเราต้องมีเวอร์ชันถัดไปของเรานะ ซึ่งเวอร์ชันนั้นๆ มันต้องมีความสอดคล้องกันกับเป้าหมายทางธุรกิจของเรานะคะ ตัวเราเองต้องมีการพัฒนาต้องมีการยกระดับนะคะในหลาย ๆ เรื่อง นะคะ ถ้าหากว่าเราอยากที่จะ ทำเป้าหมายที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นให้สำเร็จ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะมี vision ที่มันใหญ่มากยิ่งขึ้นสำหรับธุรกิจของเรานะคะทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ transform ตัวเราเองในฐานะเจ้าของธุรกิจนะคะทั้ง ห้า ระดับ นะคะซึ่งมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคือ identity อัตลักษณ์ อันที่สองคือ ค่านิยมสิ่งที่เราแบบเป็น value ของเรานะค่านิยมในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ beliefs belief system ของเราก็คือ mindset นั่นเอง ความเชื่อที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ทั้งตัวต่อตัวเรา ต่อโลก ต่อธุรกิจ ต่ออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะต้องมีการเปลี่ยนไป ต้องมีการยกระดับมากยิ่งขึ้น อันที่สามคือ capability คือความสามารถนะคะ ความสามารถของตัวเรา แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไอ้ห้า level นี้ของธุรกิจเรานะ แยกต่างหากจากตัวเรา ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ ระดับที่สี่ก็คือพฤติกรรม พฤติกรรมสิ่งที่เราทำในแต่ละวันนะอุปนิสัย habit ต่าง ๆ ที่เราทำเนี่ย ตอนที่เราทำธุรกิจหลัก สิบ ล้านกับร้อยล้านเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เหมือนกันว่าพฤติกรรมที่เราทำไม่เหมือนกันนะไอความสามารถนะเมื่อกี้ capability ไม่เหมือนกันถูกไหมธุรกิจคนละระดับก็ require ไอ้ห้าระดับเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะ ระดับต่อไปก็คือ ecosystem สิ่งแวดล้อมของเรา ใช่ไหมวันที่เราทำเริ่มเอาเริ่มทำธุรกิจ เราก็มีสิ่งแวดล้อมแบบหนึ่งวันที่เรามีธุรกิจหลักสิบล้าน ก็เป็นเป็นมีสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่ง hang out กับคนแบบหนึ่งถูกไหมวันที่เราไปทำธุรกิจร้อยล้านพันล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนว่า ecosystem ของเราก็จะเปลี่ยนไป สิ่งแวดล้อมของเราจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่เฉพาะแต่คนแต่ว่าทุกอย่างที่มันแวดล้อมตัวเราอยู่อะค่ะ นะคะ ซึ่งมีหลายอย่างมากนะรวมทั้งตัวรวมทั้งบุคคลด้วยรวมทั้งคน สังคม network connection ของเราเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเติบโตไปเมื่อเรามี vision ที่มันเปลี่ยนไปสำหรับธุรกิจของเรานะคะตัวเราเองในฐานะเจ้าของธุรกิจในฐานะ entrepreneur เนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนไปนะคะ transform ไปในห้าระดับนี้ไปพร้อมๆกันเคลื่อนย้ายไปพร้อมๆกันนะคะและทั้งห้าระดับนี้ต้องมีความสอดคล้องกัน เสมอนะคะมีความสอดคล้องกันเสมอ เวลาที่ห้าระดับนี้มันมีความสอดคล้องกัน มันจะทำให้เรียกว่ามันไม่เหมือนเราขัดขาตัวเองอะนะหลายๆคนที่มีปัญหาในธุรกิจหรือในชีวิตของตัวเองก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันแบบเก้า สอง เก้าถอยสาม เก้าอยู่ตลอดเวลาเก้า สอง เก้าไปข้างหน้าถอยสาม เก้าไปข้างหลังอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเหมือนแบบเหมือนจะดีจะดีก็มีอะไรเข้ามาขัดขัดขัดขวางเหมือนจะดีจะดีก็มีอุปสรรคเข้ามาเนี่ยนะคะ มันมักจะเป็นอาการของการที่ห้าระดับนี้มันไม่สอดคล้องกันนะคะห้าระดับที่ว่าสรุปให้ฟังใหม่ identity อัตลักษณ์สอง values and belief นะค่านิยมแล้วก็ความเชื่อหรือ mindset ของเรา สาม ความสามารถ capability สี่ พฤติกรรม นะคะที่เรากระทำออกไปอุปนิสัยต่างๆอะไรที่เราทำทุกๆวันนะคะ การกระทำของเรา ทั้งสิ่งที่เราเลือกจะทำและสิ่งที่เราไม่เลือกที่จะทำด้วยนะคะอยู่ในกลุ่มของ behavior และอันที่ห้าคือสิ่งแวดล้อมหรือ ecosystem ของเราระบบนิเวศของเรา ทั้งห้าระดับเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันมันต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะและมันต้องสอดคล้องกับ vision ที่เรามี นะคะ vision คือวิสัยทัศน์ที่เรามีสำหรับตัวเองสำหรับธุรกิจของเรานะคะ ทีนี้นอกจากเราจะต้องมาทำความเข้าใจกับห้าระดับนี้แล้วดูซิมันสอดคล้องกันไหมในตัวเราเองในฐานะเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูด้วยว่าไอ้ห้าระดับนี้สำหรับธุรกิจเราเนี่ย มันเป็นยังไงมันสอดคล้องกับ vision หรือวิสัยทัศน์ที่เรามีเป้าหมายที่เรามีสำหรับธุรกิจของเราแล้วหรือเปล่านะคะวันที่เราเคยมี vision ว่า ฉันจะทำธุรกิจสิบล้านมูลค่าสิบล้านนะคะสำหรับธุรกิจนี้แน่นอนว่าห้า ห้าสิ่งที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนึงพอวันนึงเรามีเป้าหมายที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วเรามี vision ว่าเฮ้ยฉันจะทำธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน แน่นอนว่าห้าระดับนี้มันก็จะต้อง มันต้อง transform ไปด้วยกันให้มันให้มันสอดคล้องและเหมาะสมกับ vision ที่เรามองสำหรับธุรกิจนี้นึกออกไหมคะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าหากว่าเรามีความชัดเจนแล้วว่า vision ที่เรามีสำหรับธุรกิจของเรา นะคะ vision ที่เรามี มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับยอดขายอย่างเดียวนะคะมันจะเกี่ยวกับ vision ที่เรามีคือธุรกิจอันเนี้ย ความฝันของเรา เรามองว่าธุรกิจนี้มันมีบทบาทอะไรในสังคมในโลกใบนี้ออกมาตอบโจทย์อะไรให้กับคน ออกมายกระดับชีวิตของคนทำให้ชีวิตของลูกค้าของเราเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ เราอยากให้ธุรกิจของเรามีบทบาทอะไรนะคะในโลกใบนี้ พอเรามี vision น่ะแล้วแล้ว vision ของเราแน่นอนว่าสำหรับธุรกิจมันต้องใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมันคงไม่มีใครที่มี vision เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆถูกป่ะ มันก็ต้องพัฒนาเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของเรา มันต้องมี vision ที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นสามปีห้าปีสิบปีต่อจากนี้เรามองภาพยังไงนะคะกับธุรกิจนี้ แล้วเราก็ต้องกลับมามองว่าแล้ววันเนี้ยทีมงานของเราเอ่อซัพพลายเออร์ของเราคนที่มีส่วนในการทำให้ธุรกิจนี้ได้เซิร์ฟลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงในห้าระดับที่นักกล่าวไปนะคะไม่ว่าจะเป็น identity เนาะ identity ของธุรกิจ ตอนนี้ธุรกิจของเราถูกรับรู้แบบไหน นะคะ พนักงานคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยแหละรับรู้ธุรกิจเราแบบไหนลูกค้าเรารับรู้ธุรกิจของเราว่าเป็น อัตลักษณ์เป็นยังไงนะคะ เขา perceive เขารับรู้ว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงนะ value ล่ะธุรกิจนี้ให้มีค่านิยมคืออะไรค่านิยมของธุรกิจนี้ value top ไฟว์ของธุรกิจนี้เรายืนหยัดเพื่อเรื่องอะไรบ้าง อะไรบ้างที่เราให้ความสำคัญนะ แล้วเรามี belief system อะไรบ้างเราเชื่ออะไรบ้างอะไรคือความเชื่อของธุรกิจนี้ เช่นเชื่อว่าถ้าเรา บริการลูกค้าอย่างดีที่สุดอย่างสุดความสามารถของเราถ้าลูกค้ามาที่หนึ่ง customer คือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างของธุรกิจเราให้ความสำคัญมากที่สุดเหนือกว่าสิ่งใดแล้วเนี่ย แล้วธุรกิจของเราก็จะดี อันนี้คือความเชื่อของเราหรือเปล่านะหรือเรามีความเชื่อว่าอะไรในธุรกิจของเราซึ่งความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องแบบไปขุดหากันเลยแล้วแล้วมันจะแสดงออกผ่านการกระทำผ่านความคิดการกระทำของพนักงานทุกคนในธุรกิจนั้นๆมันจะสะท้อนให้เห็นว่า belief system ของคนในองค์กรนี้ธุรกิจนี้ คืออะไรซึ่งมันก็มักจะถ่ายทอดมาจากเจ้าของจากคนที่เป็นเจ้าของจากคนที่เป็นแบบ ซี อี โอ หรือผู้บริหารถูกไหม นะคะ ระดับต่อมาล่ะความสามารถล่ะ ความสามารถของทีมงานของพนักงานของคนที่เซิร์ฟลูกค้าเป็นเป็นยังไงบ้างมีความสามารถอะไรบ้างแน่นอนว่าจากวันในอดีตเคยเป็นแบบนี้แน่นอนวันข้างหน้าต้องมีการพัฒนาต่อไปพนักงานต้องมีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะคะ ยุคสมัยเปลี่ยนไป ลูกค้าก็ต้องการสิ่งที่มากขึ้นความต้องการของลูกค้าก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยถูกไหมคะ ต้องมีการ adapt พนักงานต้องมีความสามารถในทักษะใหม่ๆที่เป็นที่ต้องการเพื่อที่จะเซิร์ฟลูกค้าให้ได้คุณภาพสูงสุดถูกไหมคะ ซึ่งถ้า ลองนึกดูว่าเราไม่ได้มานั่งคิดถึงไอ้การเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองห้าระดับนี้ของธุรกิจเราอะเราก็มักจะทำเหมือนเดิมถูกไหมห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเคยเป็นยังไงก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นพนักงานห้า สิบปีที่แล้วเคยมีทักษะอะไรวันนี้ก็ยังมีทักษะแบบนั้นอยู่ถูกไหมแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไม่คิดจะ transform อะไรเลยเนี่ยแน่นอนว่าวันหนึ่งมันก็ต้องหมดยุคหมดสมัย <laughs> ของแบบธุรกิจเราก็จะกลายเป็นธุรกิจในอดีตอ่ะมันจะไม่ใช่ธุรกิจในอนาคตอีกต่อไปนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีการ transform ตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะ ระดับต่อมาคือพฤติกรรม เออพฤติกรรมของพนักงานเป็นยังไง พฤติกรรมของทีมงานเป็นยังไงนะคะพฤติกรรมของคนโดยรวมในธุรกิจนี้เป็นยังไงนะ employee มักจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนมันจะสอดคล้องไปกับ belief system ของเขา กับความสามารถของเขา กับ identity ขององค์กร นึกถึง identity ของบริษัทแบบ Netflix หรือ Google พนักงานเขารับรู้ตัวเองแบบเป็น ดี เอ็น มี ดี เอ็น เอ ร่วมกันกับ Google กับ Netflix แน่นอนว่าเขาก็จะมีพฤติกรรมแบบหนึ่ง เขาจะเป็นแบบ high performer ฉันจะสู้งาน ฉันจะทำงานถึงดึกดื่นกี่โมงก็ได้ ฉันจะเต็มที่ ฉันจะทำเหมือนมันคือธุรกิจของฉันเองเลยถูกไหม แต่ถ้าเราแบบไปอยู่องค์กรเราไปดูองค์กรที่แบบล้มเหลว ident- เอาองค์กรที่แบบมี identity ของเอ่อองค์กรที่แบบโกงลูกค้า เอาเปรียบลูกค้า สนใจแต่กำไรของตัวเอง สนใจแต่เงิน สนใจแต่รายได้ ไม่สนใจความเอ่อลูกค้าจะเป็นเป็นทุกข์ร้อนยังไง หรือว่าจะมีความสุขดี หรือว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นไหม ไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยนะพนักงานก็จะรับรู้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแบบเนี้ยที่มันมีลักษณะแบบเนี้ยแน่นอนว่าพฤติกรรมของลูกค้าก็ได้พนักงานพนักงานก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบนึงนึกออกไหมคะเทียบกับพนักงานของ Google หรือ Netflix อันนี้ยกตัวอย่าง ระดับต่อไปก็คือ Ecosystem นะคะธุรกิจที่เป็นแบบหนึ่งก็จะแวดล้อมตัวเองด้วย คู่ค้า ซัพพลายเออร์ที่เป็นลักษณะหนึ่ง ที่มันสอดคล้องกับ vision ที่เขามองสำหรับตัวเอง ที่เขาที่มันสอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่เขามองสำหรับธุรกิจของเขาเองนะเรามองธุรกิจแบบ Netflix ก็จะมี ecosystem แบบหนึ่งเออส่วนธุรกิจที่แบบโกงลูกค้าไม่มีจรรยาบรรณเขาก็จะมีสิ่งแวดล้อมอีกแบบนึงว่าเขาก็จะเอาตัวเองไปพัวพันกับคู่ค้าที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนึกออกไหมเอาเปรียบลูกค้าโกงลูกค้าเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะไม่ใส่ใจลูกค้าเป็นต้นนะองค์กรที่มีจรรยาบรรณมี integrity มีความซื่อสัตย์ต้องการออกมาเพื่อเซิร์ฟลูกค้าในระดับสูงสุดแบบช่วยลูกค้าอย่างดีที่สุดตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดีที่สุดเขาก็จะแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่มี mindset คล้ายๆกันเขาก็จะทำงานกับคู่ค้าที่มีลักษณะคล้ายๆกันจ้างซัพพลายเออร์ที่คล้ายๆกันจ้างพนักงานที่มีความคิด ดี เอ็น เอ เดียวกันมาอยู่ในองค์กรนึกออกไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ vision ของธุรกิจมันถูกอัปเกรดขึ้นไปไอ้ห้าระดับเนี่ยมันต้องถูกเคลื่อนย้ายไปพร้อมๆกันและให้มันมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่เรามีสำหรับธุรกิจนั้น vision mission ของธุรกิจนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราในฐานะเจ้าของธุรกิจเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าตัวเราได้ transform ไปพร้อมๆกับ vision ที่เรามีสำหรับธุรกิจเราแล้วหรือยังมีระดับไหนที่มันยังไม่ไปพร้อมๆกับระดับอื่นๆบ้างนะคะแล้วห้าระดับนี้สำหรับตัว business เราล่ะแยกต่างหากจากตัวเรานะธุรกิจของเราล่ะนะคะมันสอดคล้องกันแล้วหรือยังมันเกิดการ transform ที่มันสอดคล้องกับ vision ที่เรามีสำหรับธุรกิจนี้แล้วหรือยังนะคะ ก็เป็นคำถามที่เราต้องกลับมาถามตัวเราเองนะคะเพราะวันใดก็ตามนะ ที่ห้าระดับนี้มันไม่สอดคล้องกันอันนั้นแหละคือเกิดปัญหาละจะเกิดปัญหาทั้งในชีวิตเราแล้วก็เกิดปัญหาในธุรกิจของเราด้วยนะคะเพราะห้าระดับนี้มันจำเป็นต้องไปพร้อมๆกันมันต้องต้องมีความสอดคล้องกันนะคะจะมี ระดับใดระดับหนึ่งที่ไม่สอดคล้องกันกับที่เหลือไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีอาการมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในธุรกิจของคุณแหละมันจะมีอาการแบบเหมือนแบบเอ๊ะเหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีปัญหาเข้ามานะเหมือนจะก้าวไปหนึ่งขาข้างหน้าแล้วก็ต้องถอยหลังกลับไปอะไรเงี้ยเหมือนแบบขัดขาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีอุปสรรคอะไรเข้ามาขวางทางบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้กลับไปทบทวนนะคะห้าระดับนี้ของเราในฐานะเจ้าของธุรกิจแล้วก็ห้าระดับนี้ใน business ของเรานะคะแล้วก็ใครรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่สอดคล้องกันนะในห้าระดับนี้หรือรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ชักจะไม่แน่ใจแล้วว่าทิศทาง vision นะ mission ของธุรกิจเราจะคืออะไรถึงเวลาจะต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวกันยานี้นะคะเราจะมีเวิร์กช็อปธุรกิจสำหรับธุรกิจ expert based based business โดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ reinvent business ของเราแล้วก็ rebrand business ของเราด้วยนะคะแล้วก็ จะเป็นเวิร์กช็อปที่เรามานั่ง reimagine แล้วก็ reinvent ธุรกิจของเราใหม่หมดเลยนะไม่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยนะเราจะกลับมานั่งมองภาพใหญ่ big picture ของธุรกิจของคุณแล้วก็มาวางกลยุทธ์ ภาพใหญ่ นะคะสำหรับธุรกิจของคุณห้าปีสิบปีต่อจากนี้นะคะทำยังไงให้ธุรกิจของคุณ ยังคงเป็นธุรกิจแห่งอนาคต แล้วถ้าวันนี้มันไม่ใช่ธุรกิจแห่งอนาคตแต่มันเป็นธุรกิจของอดีตไปแล้วอะ มันกำลังจะหมดยุคหมดสมัยมันกำลังยอดขายตกลงกำไรหดหายลงสัญญาณไม่ดีหลายๆอย่างเกิดขึ้นถึงเวลายอมรับความจริงแล้วแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมา reimagine แล้วก็ reinvent ธุรกิจของเราแล้วก็ rebrand ธุรกิจของเรานะคะ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปสำหรับคุณเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันในเดือนกันยาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันใน episode ต่อๆไปแล้วกันนะคะว่าเวิร์กช็อปนี้จะมาพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ จัดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีอันนี้ขอเกริ่นเอาไว้ก่อนละกันนะคะว่าใครที่มองหาเวิร์กช็อปแบบนี้อยู่โปรแกรมแบบนี้อยู่นะคะอันนี้ ดีไซน์ออกมาสำหรับคุณเลยนะคะก็เตรียมตัวมาเข้ากันได้นะคะรับจำนวนจำกัดเช่นเดิมนะคะแล้วก็ เหมือนเดิมโปรแกรมที่น่าจัดมันมันไม่ใช่เหมือนการมานั่งฟังเลคเชอร์หรือว่ามาสัมมนาแบบดู PowerPoint เนาะมันก็จะเป็นการที่เราเอาเคสของแต่ละคนมานั่งคุยกันจริงๆแล้วมานั่งแก้ปัญหากันจริงๆนะจะเป็นเหมือน mastermind มากกว่า นะแล้วก็มาโค้ชกันมา consult กัน มา mentor กันแบบจริงจังนะคะสำหรับเคสแต่ละคนแน่นอนก็รับจำนวนจำกัดแล้วก็เราเราไม่จัดอะไรที่แบบคนเยอะๆอยู่แล้วเพราะว่ามันจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ เราไม่เน้นปริมาณเราเน้นคุณภาพนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันไปสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใน episode ต่อๆไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันสำหรับใครที่จะมาก็เจอกันได้ในเดือนกันยายนนะคะ อันนี้ก็จัดที่น่าจะเป็นแถวสุขุมวิทนะคะ เหมือนเดิมปกติเราจัดเวิร์กช็อปจัดโปรแกรมก็จะเป็นที่สุขุมวิทแล้วก็คงจะมี follow up session เป็นทาง Zoom ออนไลน์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันแล้วก็ติดตามกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพบกันแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้าๆ episode ต่อๆไปนะคะสำหรับ The Expert Entrepreneur ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอ